สวัสดีครับ มา ปะกับศักแลยามแลงเนาะ วันนี้ศักแลได้แก๋งฮังเลมาเนาะ บ่ฮู้จะเยียะอย่างใดกิ๋น กิ๋นบ่ได้ก็หวานเนาะ บ่ค่อยมักหวาน วันนี้ศักแลจะแปรรูปเป๋นโคโฮะครับผม มา โคโฮะมอๆ เนี่ย เตรียมเครื่องไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเฮาไปผ่อวัตถุดิบของเฮาครับ ว่ามีหยังพ่องเนาะ ไปครับ มา แก๋งฮังเลสองถุงเนาะ แช่ตู้เย็นไว้ นี่เป๋นผักของเฮาเนาะ ผักแคบครับ หรือว่าผักตำลึงเนาะ วุ้นเส้นครับผม ผงกะหรี่หนึ่งถุงเนาะ ลูกโดด นี่เป๋นหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ตี้ศักแลต้มไปแล้ว บะแขว้งครับ คนใดมักก็ใส่ คนใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ แต่ศักแลนี่มักแน่ๆ นะ เหมาะขนาด เอาต๋ำน้ำพริกก็ลำ เอามาคั่วแล้วมาต๋ำก็ลำ หลายอย่างครับ มีประโยชน์ตวย นี่ เครื่องเคียงของเฮาวันนี้เนาะ แก๋งฮังเลเฮาครับ ไปครับ ไปดูที่ทำกั๋นเลย จ๊า เดี๋ยวมันจะมืด ช่วงนี้มืดเวยเนาะ ไปเลยครับผม เฮาจะใจ๊เป๋นหม้อขางตั๋วนี้นะครับเนาะ หนาหน่อย หม้อขางใส่ลงไปครับ ต่อไปก็ตามด้วยแก๋งฮังเลของเฮาเนาะ ใส่ลงไปเลย บ่หื้อมันเสียเวลา จริงถ้ามีห่อนึ่งครับ ใส่ห่อนึ่งไปตวยนี่เหมาะขนาดเนอะ แต่ก่อนศักแลสมัยอยู่วัดเนาะ เอาห่อนึ่งใส่ตวยนี่เหมาะขนาด มา ถุงตี้สองครับผม ใส่ลงไปเลย เฮาจะใจ๊เป๋นสองถุงนะครับเนาะ พอดีวันพูกเฮาบ่ต้องไปเซาะของกิ๋น เมื่อเจ๊าละ ห่อไปเลยนะ ก่อนอื่น เฮาจะไล่จี้มันมาอย่างนี้เนอะ ตี้มันหนาๆ เลยนะ โอ้ มันหนาลงไป แก๋งฮังเลนี่มันธรรมดาครับ มันตึงหนาเนาะ เขาจะใจ๊ไอ้พวกสามจั๊นหนาๆ เฮาจะขยี้ บ่ใจ้ว่าขยี้จ๋นแหลวนะ มันหนาเกิน เฮาจะก้อยเยียะๆ ไปอย่างอี้นะครับเนาะ ไอ้ส่วนตี้หนาเฮาจะทำหื้อมันเล็กลงเนาะ มันกิ๋นง่ายครับ เนี่ย ถ้ามีหัวนึ่งตัวนี้เหมาะขนาดไหน ดู เปิดบนแป๋งมาขาย แต่ละนี่ก็มัน เนี่ย จีนพอบ่ค่อยมี นี่ อันที่มันหนาๆ นะครับ เอาจะขยี้มันน้อยๆ เนาะ เหมาะพอดีคำ พอดีคำเนาะ หนาเกินบ่ค่อยละเหมือนกันนะ เลี่ยนครับ แกงนี้เนี่ย มันทำให้เราเลี่ยนเนาะ มันอยู่ที่คนชอบด้วย แต่ศักแลนี่แบบว่าเท่าใดนะ มันหนานี่เฉยนะ เวลาคั่วแล้ว มันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ชิ้นของมันอาจจะเล็กลงหน่อย เร่งแก๊ส เนี่ย ออกมาให้พอดีเด้อ ก่อนอื่นเราจะใส่หน่อของเราไปก่อนเนาะ นะ ใส่เครื่องปรุงเลยครับ หน่อมันก็จะประมาณนี้ก่อนเด้อ จะใส่นักเดี๋ยวแกงเฮาบ่ปอนี่มันจะเต็มหม้อเนาะ ใส่หน่อลงไปแล้ว ตามด้วยบักแขวงครับ ใส่ลงไปเลย มักอย่างใดใส่อย่างนั้นเนาะ โคโฮนี่มันบ่มีสูตรตายตัวนะครับเนาะ ต่อไปก็ตามด้วยผักของเราครับ นี่จะเป็นผักตำหัวเนาะ ศักแลเก็บมาตะกี้ ผักตำลึงครับ หรือว่ายอดผักแคบบ้านเฮา มาโกนคลุกเคล้ามันเข้ากัน มันมาแยกกันแกงเนี่ย เนี่ยกินนะ ศักแลเนี่ยเปลี่ยนตั้งแต่น้อยๆ ละ พ่อแม่ไปนอนไฮ่นอนสวนนี่ ศักแลนี่เนี่ยกินเลี้ยงน้องแล้วครับ เป็นอ้ายเปิ้นเนาะ ต้องเนี่ยหื้อเป็น เราจะค่อยคั่วไปเรื่อยๆ นะครับเนาะ มาปรุงรสเพิ่ม ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปหน่อย ตามด้วยรสดี ใส่รสดีลงไปหน่อย ผงชูรสยังบ่ต้องใส่ด้วยนะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาขาดเหลืออย่างใดเราก็มาใส่ทีหลัง ช่วงนี้เราจะค่อยคั่วไปเรื่อยๆ เลยนะ จนมันเข้ากันครับ คั่วโฮะ คั่วโฮะนะ รอน้ำมันแห้งหน่อยก่อน นะครับ เนี่ย เริ่มแห้งละ หน่อเหลือหน่อยเนาะ ใส่มันสักอย่าง ขี้คร้านเก็บในตู้ละ หน่อบ่เก็บ แกงโฮะนี่ผักนักๆ ครับผม เหมาะ มา ต่อไปใส่ผงกะหรี่ลงไปครับ นี่ อันนี้ความชอบส่วนบุคคลเด้อ ใผบ่ใส่ก็ได้ ใผจะใส่ก็ได้ ศักแลนี่จะเพิ่มความนัวความหอมเด้อ นะ ใส่ผงกะหรี่ลงไปแล้ว มา เอามาคนคลุกเคล้ามันเข้ากันครับ นะ มันจะหอมครับกำนี้เนาะ อย่างคือหอมขนาด ลองมาชิมครับ ยังบ่ได้ใส่ผงเตื้อเด้อ จางผงชูรสครับผม ใส่ลงไป ศักแลจะเติมน้ำตาลลงไปหน่อยเนาะ ความหวานมันหาย ประมาณนี้เด้อ ต้องใส่หลาย เดี๋ยวมันจะหวานครับ นะ เริ่มได้ตี้ เฮาก็จะคั่วไปเรื่อยๆ เด้อ ขั้นตอนต่อไป ซอสหอยใส่ลงไป นี่แล้วแต่คนชอบ กวนคลุกเคล้ามันเข้ากันเลยครับผม กวนคลุกเคล้ามันเข้ากันแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายของเราครับ คือวุ้นเส้นเนาะ นะ วุ้นเส้นนี่ก็เหมือนกันครับ แล้วแต่ชอบ จะใส่หลายก็หลาย จะใส่น้อยก็ได้น้อย นะ เอาใส่หมดเลย เขี่ยไปเขี่ยมาอยู่หั่นละ เหลือน้อยเดียวนะครับ ใส่วุ้นเส้นเรียบร้อย เฮามาโกน คลุกเคล้ามันเข้ากันนะ เนี่ยบ่ยาก คั่วโฮะ ลองไปเยียะผ่อ เหมาะนะ กลมกลืนกันละนะ ส่วนมากก็จะมักบะแขว้ง บางคนก็จะมักวุ้นเส้นเนาะ ศักแลใส่หื้อหมดเลยครับนะ บ่ต้องกักไว้ เหลือก็ห่อไว้กิ๋นพรุ่งเมื่อเจ๊าแหม นะ คั่วโฮะครับผม อันนี้คั่วโฮะแบบเมืองๆ บ้านเฮาแต๊ๆ เด้อ ขาดบ่ได้แหมอย่างเนาะ นี่คือลูกโดดของเฮาครับ ใส่ลงไป โคบได้ก็ได้ลูกโดด โคบบ่ได้ก็แล้วแต่ นะ ประมาณนี้พอละ เดี๋ยวแม่บ้านจะตอน บ่มักเผ็ด มา นะครับ เรียบร้อย เพียงแต่รอน้ำให้มันแห้งหน่อยมันได้ ถ้ามีห่อนึ่งตั๋วเนี่ยนะ คั่วจ๋นแห้งครับ สมัยศักแลอยู่วัดแต่ก่อนเนาะ เอาห่อนึ่ง ห่อนึ่งไก่เด้อ ห่อนึ่งจิ๊น ห่อนึ่งป๋าบ่เอาครับ แก้งมันปนกั๋นนะ เรียบร้อย แต่อี้ก็ได้ละ คั่วโฮะครับผม ดูวิธีทำ มา คราวนี้ก็มาจีมเป๋นรอบสุดท้าย อันนี้ก็ใส่หมดละ ขาดเหลือหยังเดี๋ยวค่อยเติมเนาะ เหมาะขนาด ใส่น้ำปลาหน่อยเอา ก็น้ำมันจะเค็ม ฝากกดไลค์กดแชร์ศักแลด้วยเด้อ เรียบร้อยครับ คั่วโฮะ สูตรศักแล สูตรแต่ละคนนั้นบ่เหมือนกันเนาะ ใครอยากให้ซีมาจิมขนาดนั้นเนี่ย เหมาะขนาดเนี่ย คั่วจนหม้อขางไหม้ หอมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ศักแลด้วยเด้อ คลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับผม คั่วโฮะ สูตรศักแลครับผม ปิดแก๊สก่อน จบข่าว ฝากกดติดตามด้วยเนาะ ช่องน้อยๆ กำลังพัฒนาครับผม คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ